สวัสดีครับ ผมนายปริชญ์ สมานไพสิฐ 6310503421 วันนี้จะมาทำการ PSpice Lab 5 ครับ โดยวงจรที่ผมออกแบบจะเป็นดังนี้ครับ จะมีซอสเป็น V sin ครับ ตั้งค่าดังนี้ครับ มี offset เป็น 0 โวลต์ มี V amplitude เป็น 1 มิลลิโวลต์ แล้วก็มีความถี่เป็น 1K ครับ เราจะมีทำการใช้ตัวเก็บประจุ 2 ตัวครับ คือตั้งให้มันเท่ากับ 4.7 ไมโครฟารัดครับ โดยการ simulate นะครับ เราจะใช้เป็น transient ครับ โดย setting ดังนี้ครับ จะมี print step เป็น 0 nanosec มี final time เป็น 2 millisec แล้วก็มี stop step ceiling เป็น 1 10 10 nanosec ครับ ผมก็จะวางโผล่ไว้ตามนี้ครับ โดยกราฟแรกที่เราจะทำการหานะครับ จะเป็นกราฟของ V in ครับ โดยใช้สูตรเป็นอันนี้ครับ ครับ ก็จะได้กราฟมาดังนี้ครับ โดยจะมีค่า DC offset เป็น 0 โวลต์ครับ แล้วก็จะมีจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 100 มิลลิโวลต์ครับ จุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณลบ9 99.979 มิลลิโวลต์ครับ ประมาณ 100 เหมือนกันครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการหา VB นะครับ โดยใช้สูตรนี้ครับ ครับ กราฟนี้ครับจะมีค่า DC offset อยู่ที่ 961.651 มิลลิโวลต์ครับ มีจุดสูงสุดอยู่ที่ 1.0615 โวลต์ครับ มีจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 861 มิลลิโวลต์ครับ กราฟต่อไปที่จะทำการหาจะเป็นกราฟของ VC ครับ ใช้สูตรนี้ครับ ก็จะได้กราฟมาดังรูปครับ โดยกราฟนี้นะครับมีค่า DC offset อยู่ที่ 1.5764 โวลต์ครับ มีจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 1.4886 โวลต์ครับ มีจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1.6425 โวลต์ครับ ครับกราฟต่อไปจะเป็นการหาค่าของ VE ครับ ใช้สูตรนี้ครับ กราฟนี้นะครับมี DC offset อยู่ที่ 286.759 มิลลิโวลต์ครับ มีจุดสูงสุดอยู่ที่ 379 มิลลิโวลต์ครับ มีจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 196.667 มิลลิโวลต์ครับ ครับกราฟสุดท้ายที่จะหานะครับเป็นกราฟของ VL ครับ โดยใช้สูตรนี้ครับ ก็จะได้กราฟมาดังรูปครับ โดยกราฟนี้จะมีค่า DC offset อยู่ที่ 0 โวลต์เหมือนกันครับ และจะมีค่าจุดต่ำสุดอยู่ที่ ประมาณ -74.4 มิลลิโวลต์ครับ มีจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 76.461 มิลลิโวลต์ครับ ค่าที่ได้ก็ใกล้เคียงกับค่าที่คำนวณออกมาครับผม ครับขอจบการ PSpice เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ